หายไปไหนทำไมไม่ยอมลงคลิป รอดูตั้งนานคลิปก็ไม่ยอมลง เอ้า เมื่อไหร่จะลงคลิปสักที รอดูนานแล้ว ลองดูสภาพบ้านผมครับ ครัวผมเนี่ย ดูดิมันจะถ่ายคลิปได้ไหม ครัวที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวี่ทุกวันตอนนี้มันถูกพังทลายกลายเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ช่างที่ทำก็อืดอาดยืดยาด เมื่อไหร่จะทำเสร็จสักที โอ้ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับ ก็แค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้กำลังรีโนเวทห้องครัวใหม่ บ้านใหม่ หน้าบ้านใหม่ ประตูม้วนใหม่ ใหม่หมดเลยนะครับ ด้านหน้า หมดไปหลายบาทเลย ตอนนี้ ป่านนี้ก็ยังบ่แล้วบ่เสร็จสิ้นสักที โอ้ พอทำเสร็จก็ต้องเก็บต้องเมี้ยนแบบนี้นะครับ เหนื่อยเมื่อยล้าทุกวัน อะไรที่พอทำเองได้ตกแต่งเองได้ก็ทำเองเลยครับ จะได้ไม่ต้องไปจ้างเขา เสียดายตังค์ แต่ละวันก็จะผ่านพ้นอะไรไปได้นี่เหนื่อยที่สุดเลย กับคงกับข้าวไม่ได้ว่าไม่ได้ทำนะครับ ทำเหมือนเดิม แต่แค่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆ นี่ฮะ จัดข้างๆแบบนี้เลย เมนูก็ไม่ได้เลิศเลอเพอร์เฟกต์ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ เสร็จเร็ว พยายามเร่งให้งานก่อสร้างมันเสร็จให้เร็วที่สุด สุดท้ายก็เสร็จจนได้ครับ หน้าบ้านกับที่ครัวใหม่เอี่ยมอ่อง สวยงามเลิศหรูอลังการ อ่างล้างจานมีสองหลุมนะครับ บ้านถูกออกแบบมาเป็นสวนครัว ข้างๆสามารถปลูกต้นไม้นะครับ ต้นหอมผักชีใบกะเพราต้นพริกได้หมดเลย โอ้ งาม ต่อจากนี้ไปเพื่อนๆจะได้รับชมคอนเทนต์เรื่องการทำอาหารยาวเลยครับทีนี้ จากนี้ไปเจอกันทุกวันเหมือนเดิมครับผม สาธุ